เออ เออ ได้ยินเสียงก็ปั๊วปั๊ว
เราไปหาที่จอดรถแล้วก็ไปดูสัตว์กันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นศูนย์ของฝาก โอ้ยวันนี้เราจะมาดูสวนสัตว์นะคะ พาหลานๆกับน้องๆนะคะ อืมนะคะ นานมากแล้วนะคะที่ไม่ได้มานี่หลังจากตอนนี้ก็คือฉีดวัคซีนกันครบแล้วนะคะ มากัน วันนี้ก็คนเยอะนิดนึงวันอาทิตย์ อืมค่ะสำหรับครอบครัวที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ค่าเข้านี่ก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อคนอย่างผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเหลือประมาณเจ็ดสิบห้าบาทเยอะเลยวันนี้โอ้มีให้ขับรถด้วยนะคะ เราไปหาที่จอดรถแล้วก็ไปดูสัตว์กันดีกว่านะคะ
ไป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 นี่เรายังดูไม่ทั่วเลยนะเนี่ยยาดมยาดมแล้วเหรอ
ไหวให้ดมเฉยๆดมเพิ่มแรง ให้ดมเพิ่มแรง ร้อนไม่อะไรหรอก เอาหมวกมาเดี๋ยวนกบินเกาะที่ใส่หัว รัดคอตายแล้วมั้ง เฮ้ย
เข้าแล้วเข้ากรงนกนกนกน้อย
นกน้อยอุไรพร
ไป
หัวแตกเลยนะ หัวแตกเลยนะ หัวแตกเลยนะ
โอ้โหตัวนักนะ โอ้
ตัวนี้เลย
เธอไม่ดูนกเลยเหรอ
ตรงไหนอะ
ไม่รู้เนี่ย อ๋อนกเอี้ยงไม่ต้องดูมั้งเคยเห็นกันแล้ว <laughs> นกเอี้ยงไม่ต้องดูกันเนาะ เคยเห็นกระหมกแล้วนกเอี้ยงอ่ะ
แต่ยังไม่เคยเห็นควายเฒ่าเลยนะ ฮะ
หืม
ยังไม่เคยเห็นควายเฒ่าเลยนะ
เธอไง ควายเฒ่า
เธอนั่นแหละ
เธอได้ควายเฒ่า โอ้ยไม่รู้จะดูอะไรก่อนเลย มาเร็วเฟิร์สเร็ว
เฮ้ยมันมีอะไรว่ายน้ำด้วย
หันมาดิเธอหันมา
นกเป็ดน้ำ
หันมาแอปหนึ่งรูป อืมนี่แหละเอาไปทำรูปได้
ครับครับ
อันนี้นกเอี้ยงใช่ไหมเนี่ยเธอกินข้าวอยู่นะ
ถ้าถ้ามีหงอนข้างบนนั้น ตลอดหงอน จุก
ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
นั่นไง
อ๋อนี่ไง
นี่ไงบนหัวนี่เต็มเลย
นี่ไง
เนี่ยอยู่บนบนหัวเนี่ย
เขียวข้าม
เดียจ๋า เดียจ๋า
ใช่ ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่ได้มันลื่น
ข้างบนมันมีอะไรอ่ะ
จะไปไหมอะข้างบนอะ
ไม่มีอะไรอะเนาะ
ไปข้างบนเปล่ากลัวว่ะ คือมันลื่น มันมื่นตกลง
ว่าอย่ามาขี้ใส่หัวเรานะ
นกอยู่บนหัวเฟิร์ส ที่ใส่หัวน่ะ
ต้องหาอะไรต้องเดินไปตรงไหน
ไหนน้ำตกเดี๋ยวเขาไม่ได้เปิดน้ำตกแน่เลย วันนี้อาจจะแบบว่าอากาศโลกชื้น
โอ้ยนกยุงนกยุง
ที่รักมันจะโดดตีเราปะเนี่ย
ไม่โดดออกไป
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะคะ
เฮ้ยมีไก่บ้านด้วย เอาไก่บ้านมาเลี้ยงผสมเหรอ <laughs> เนี่ยมันเดินไปได้นะตรงที่เราขึ้นมาตอนแรกอะ
ดีนะที่ย่าไม่มา
ไปไปเดินไป แค่เนี้ย อ๋อ
ที่เราเอาแบบมาถ่ายรูปน้อง
นี่ไงโกโปรก็ถ่ายได้ เจ๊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  มา
มาทำถอนหายใจ
<laughs>
ขี่ช้างไหมคะ ขี่ช้างไหมคะ
เดี๋ยว ไป
จะไปขี่ไม่ได้นะหนูจะขี่ไม่ได้นะคะ
เดิน เดินต่อไป มีตรงไหนอีก
กลัวนี่เขียนนี่เหรอ
บ๊ายบายอ่ะ
เออไปถ่ายยาที่ถ่ายยานี่
นี่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นช้างทรงพระราชทานนะครับ จะเป็นช้างงายาวที่สุดตัวนี้ชื่อพลายเปียกนะครับ จะมีผ้าปิดหมวกเลยอะ ส่วนทางซ้ายมือนะครับ ทางรถสีแดงขึ้นไปทางนี้เป็นทางของวันเดอร์แลนด์นะครับ จะเป็นทางสัตว์โลกมหัศจรรย์นะครับ ข้างบนก็จะมีพวกจระเข้เคแมนแมวน้ำจิงโจ้แคระนะครับ แล้วก็มีหุบเสือนะครับ จะมีโชว์เสืออยู่ด้านบนนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถส่วนตัวขึ้นไปได้นะครับ
ฮัลโหล มาจากไหน Where you come from? Where you come from? Where you come from?
เฮ้ยตัวนั้นทำอะไรอ่ะ เอ็มเมื่อกี้เราเห็นมีตัวนึงกำลังพ่นน้ำตัวนึงกำลังพ่นน้ำอยู่
เออ ได้ยินเสียงก็ปัวปัวปัว อีกรอบลุงถ่ายไม่ทัน
อุ้ย
ไปมาเร็ว
โอ้ยตูดมันติด